สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เวลาเลิกเรียน หลังเวลาเลิกเรียนแล้ว คุยกันว่าอยากไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ก็เลิกเรียนแล้วก็ฟ้าวมาค่ะ ฟ้าวมาอยู่ภูอยู่ผา เบิ่งแหน่ทางไปหาหน่อไม้ เป็นหยังคือได้เลิกเรียนไว คือได้มาฮอดป่าไว เพราะว่าบ้านติดภูเขาเด้อค่ะ ภูเขาใกล้ใกล้ใกล้บ้าน ขี่มอไซค์มา ใช้เวลาบ่พอ 5 นาทีพี่น้องเอ้ย มาฮอดป่าก็บรรยากาศดีดีพี่น้อง แสงแดดแสงอันนี้ให้แบบดีดีแฮงนะคะ อากาศดีแฮงก็พากันไปเข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ฮวกนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่แบบว่าเป็นหน่อไม้ยืนต้น ยืนต้นที่แบบว่าเบิ่งลักษณะแล้ว โอ้ย แห้งแห้งต้นไม้เพิ่น ต้นไม้ฮวกนี่ทน ทนแฮงพี่น้องเอ้ย มาหาเพิ่นก็สิมีหน่อมีหยังของอันนี้ขึ้นหลายเนี่ยค่ะ เอาเสียมเอาหยังมานำ เอาเสียมมานำ ย้อนว่าเฮาจั่งได้หน่อใหญ่หน่อนางดิน เพิ่นว่าหน่อนางดินแกง อันมาต้มมาแกงมาเฮ็ดกินมันก็แซ่บก็หวาน แต่ว่ามันก็มีหน่อใหญ่หน่อยาวเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็เอามาคือกันนะคะ แต่ว่าโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเป็นหน่ออันน้อยๆ หน่อน้อยๆ หน่อนางดินมันหยังเพิ่นให้พอขุดหน่อยหนึ่งนี่คือจั่งว่าแซ่บหลายหวานหลายพี่น้อง เอามากินจ้ำป่นแซ่บนำกันค่ะ อันใดในช่วงเศรษฐกิจแบบซี้ อันใดพอมันประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ยามเวลาหน่อไม้เฮาก็เป็นของเฮากินอยู่แล้ว แล้วก็คือที่สำคัญไทเฮือนเด็กน้อยก็กินนำ ซุมเด็กน้อยอยู่เฮือนนี่กินนำเบิดหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ต้ม หน่อไม้แกงก็มักหลาย หมกหน่อไม้แฮ่งคักค่ะพี่น้อง หานี่ค่ะ ฟ้าวหา ฟ้าวหา คือเฮาตั้งเป้าไว้ว่า ได้ถุงพายหนึ่งก็เมือ ได้ถุงพายหนึ่งก็เมือ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอก เฮาก็ย้านมันค่ำเนาะค่ะ อาศัยเวลาเฮาหน่อยแล้วก็ฟ้าวพร้อมละ ฟ้าวใส่เวลาเลิกเรียนแล้วมันก็สิค่ำแล้วพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว มึงแหน่ ไปเห็นหน่อใดก็ฟ้าวฟ้าวสับเอาสับเอา เพราะว่าเฮาก็อันนี้เด้ มันค่ำมันมืดละ เฟื่อเฮาสิเอาไปต้มอีกนะคะพี่น้องคะ สะออนหลายช่วงนี้หน่อไม้ก็ได้ มันฝนตกใหม่ ช่วงนี้ฝนตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว หน่อไม้ก็เริ่มออก แต่ก่อนช่วงนี้ก็เป็นเห็ดพร้อม หน้าเห็ด ไคแน่โชคดีอยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านตาดภูวง อยู่ใกล้ภูเขาก็เลยมีแนวกินของป่าทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ ก็พอได้กินได้หา เอามาอยู่มากินพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ อันใดที่มันพอประหยัดได้ เฮาก็ประหยัดได้ อันนี้แล้วนี่คือเอาไปกินโรงเรียนพร้อมเด้ค่ะ เอาไปกินอยู่หม่องทำงาน มื้อนี้ก็ได้ห่อไปให้ไอวี่พร้อม เพิ่นก็ได้เอาไปฝากคุณครูเพิ่นอยู่โรงเรียน เพิ่นอยากฝากครูเพิ่น ให้แบ่งกันไปค่ะ แบ่งกันกิน ถือว่าเป็นการเพิ่มสัมพันธ์อีกแบบหนึ่ง คุณครู อันเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นอยากเอาไปให้คุณครู ก็เลยเอาไปให้เพิ่นจ้ะ ทุกครั้งที่ได้หน่อไม้มาบ่แม่นหยังพี่น้อง เอามาซ่อมมาหยังให้มันแล้วก่อนได๋ เพราะว่าซั้นแม่นใส่ถุงพายแล้วมันหนักค่ะ ซั้นเราบ่ซ่อมนั่น พายจั่งใดก็ โอ้ย คือจั่งว่าหนักหลายนะคะ ซั้นแม่นซ่อม คำว่าซ่อมก็คือตัดหัวตัดท้าย เลือกเอาขี้ดินเอาหยังเพิ่นออกแหน่ บ่แม่นว่าหักมาเท่าใดล่ะ เอาไปนำยัดใส่กระเป๋าไปโลด มันก็หนักแล้วก็เปลืองพื้นที่ของเราพร้อมค่ะ สะออนหลายกอนี่นะ มีห้าหน่อหกหน่อพู้นพี่น้อง ข้อยก็นั่งเอาซะตั่ว เพราะว่าอันนี้เนาะ สะออนหลาย <laughs> ได้มาก็นี่ค่ะ มาเห็นพอดีเป็นกอสุดท้าย กอส่งทางอยู่ทางออกพี่น้องค่ะ สะออนหลาย <laughs> นี่ล่ะค่ะ เฮาวิถีชีวิตครูอีสาน วิถีชีวิตครูอยู่ป่าอยู่ดอย ก็พอได้มาหานี่ค่ะ <laughs> มาหาหน่อไม้ อันใดมันบ่พอได้ซื้อ เฮาก็บ่ซื้อ ไว้ถ้าซื้อในสิ่งจำเป็นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ทางบ้านผู้ใดหน่อไม้ออกแล้วบ่น้อ ทางจังหวัดใดนะคะ ผู้ใดแต่ละคนอยู่จังหวัดใด มาเว้าสู่ฟังกันแหน่เด้อค่ะ ว่าหน่อไม้ทางพุ้นน่ะคือกันกับหน่อไม้ทางพี้บ่ คำว่าหน่อไม้ทางพี้แต่ละอย่างมันแตกต่างกันเด้อว่าค่ะ ได้แล้วก็พากันเมือบัดนี้ เมือน่ะก็บ่เฮ็ดหยังพี่น้อง ฟ้าวเลือกหน่อไม้ว่าสิต้ม มาดามไอรีนก็มาเลือกซอยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเด้อค่ะ บาดนี้ไปต้มหน่อไม้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ อยู่จังหวัดใด รับชมอยู่หม่องใด ส่งเสียงทักทายกันมาแหน่เด้อจ้า เพื่อได้เป็นพี่น้องกันเด้อจ้า